ก็เพราะคนตายมันลั้นน่ะไอ้คนที่ตายไปแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้มันไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสนะมีเวลาอะไรอย่าประมาท อย่าไปรอเหมือนว่า เราตอนนี้ที่เห็นเนี่ยมีแต่คนแก่ๆเข้าวัด นี่หนึ่งนะคนแก่ๆเข้าวัดสอง มีแต่ผู้หญิงผู้ชายไม่มีเขาถึงเป็นข้อถามเฮ้ย บนสวรรค์นะมึงเชื่อไหม มึงตอบได้ไหมว่าเทพธิดาหรือเทพบุตร มากกว่ากันถ้าไปวัดเนี่ยก็ตอบถูกหมดเลย ก็เทพธิดาแย่กว่าเทพบุตรมันน้อยก็เรื่องจริงๆถ้าไปดูวัดดิผู้ชายอุบาสกมีคนสองคน ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอุบาสิกาแยะเพราะผู้หญิงเป็นผู้อ่อนโยน นะอ่อนโยนไอ้นี่คือในธรรมดาธรรมดานะแต่ที่สำคัญเนี่ย มันบางทีนะคนเราได้เขาเรียกมีพรสวรรค์เนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เราโชคดีแล้วนะไม่บ้าใบ้บอดหนวกไม่พิการ แล้วเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเรายังเขาเรียกมีบุญเก่ามา เราไม่สร้างบุญใหม่อีกหน่อยบุญก็หมดบุญก็หมดแต่บุญมันเกิดจากการอะไรก็เกิดจากทานศีลภาวนานี่แหละอันนี้ที่ง่ายๆที่ท่านถามแต่ว่าคนมองข้ามเฮ้ย ทานศีลภาวนามันคืออะไรก็คือบุญใหม่ที่เราต้องสร้างไอ้บุญเก่าคือทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเนี่ยมันบุญเก่าอยู่แล้วไงแล้วเราก็ต้องสร้างต่อเหมือนท่านมีเงินน่ะมีมรดกมาแล้วท่านใช้ใช้อย่างเดียวมันหมดนะ มันหมดโดยการเห่อเหิมใช้ผิดทางเล่นการพนันเที่ยวผู้หญิงเที่ยวกลางคืนสารพัดเล่นการพนันสารพัดมันหมด ทีนี้ถ้าเรารู้จักเอาเงินไปต่อเงินหรือเอาบุญไปต่อบุญมันไม่หมดนะ มันไม่หมดแต่ว่าเอาไปต่อเงินแล้วก็ คนเราถ้าเริ่มต่อเป็นมันก็เริ่มมีปัญญาแล้วเอาเงินไปต่อเงินเอาบุญไปต่อบุญนะเป็นผู้ที่มีปัญญานะเห็นรู้ว่ามันจะหมดไงก็เหมือนบุญเหมือนเงินเหมือนกันเงินก็หมดบุญก็หมดแต่เราไม่ให้มันหมดไงเงินก็ไปทำธุรกิจต่อให้เป็นเงินขึ้นมาบุญก็เหมือนกันก็ไปสร้างบุญใหม่ ต่อไปมันจะไม่หมดหรอกนะถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราเริ่มมีปัญญาตรงนี้นะเมื่อเราเริ่มมีปัญญาค่อยศึกษาไปดิอะไรเป็นบุญในทางพระพุทธศาสนา